ริงๆก็คือวิญญาณไม่ตาย ร่างกายเนี่ยมันตายมันผุพัง เดือนที่แล้ว โยมคนหนึ่งเป็นมะเร็ง อาตมาลูกเราบอกว่าใกล้สิตายแล้ว เข่าก็บ่กิน มะเร็งแพร่ไปเบิดแล้วปอดตับไตใส่พุงแพร่ไปเบิดแล้ว ผู้ใดไปเว้า ไปเว้าน้ำเล่ากับบ่เว้า อืม ลูกเล่าเลยบอกว่าหลวงพ่อไปเยี่ยมเนี่ยครับ อาตมาก็เลยไปเยี่ยม พ่ออาตมาไปเยี่ยม พ่อได้ยินพาไป อาตมาก็เลยถามว่าใกล้สิตายแล้วใกล้สิตายแล้วเด้อาตมาเลยถาม พ่อใหญ่อายุเจ็ดสิบกว่าปีเจ็ดสิบเก้าปีพ่อใหญ่ เจ้าเขาบ่กินแม่นบ่แม่น เราว่า แนวไหนที่ก็บ่กินแม่นบ่ก็สั่นเจ้าก็ตายตัวอาตมาว่า กันเขาบ่กินน้ำบ่กินตาย อาตมาบอกว่าซั่น อาตมาก็เลยถามว่าพ่อใหญ่ เจ้าย่านตายบ่ คนใกล้ตายอาตมาถาม อาตมาถามตรงๆเลยเนี่ย เจ้าย่านตายบ่ พ่อใหญ่นั่นวางไหนผมย่านยุพนะ เท่าๆย่านยุพนะ โยมกันถามอยู่ดีพระเจ้าย่านตายบ่โยม ย่านบ่ นั่นแหละย่านตายทุกคน เพราะฉะนั้นอาตมาเลยบอกปลอบใจเล่าเล่าลุกขึ้นสู่กันมาบอกเป็นสามสิบนาทีบอกกับอาตมา พ่อเยสะดอก ร่างกายเจ้าผุพังไป แต่วิญญาณเจ้าบ่ตายเด้อบอกแล้ว วิญญาณนี่เจ้าบ่ตาย มันจะไปเกิดมาล่างไม่อีกจังสิเกิดหยัง เกิดอยู่กับเจ้าทำบุญหรือว่าทำบุญ กันเจ้าทำบุญเจ้าดีใจโลด เจ้าจะได้ไปเกิดเป็นคน กันเจ้าบ่ทำดีเจ้าก็ได้ไปเกิดสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกเนี่ยเห็นปะอาตมาบอก เล่าก็เลยว่าเล่าทำบุญอยู่ เล่าเป็นกรรมการวัดโยมนะเล่าบอกเนี่ยเนี่ยเพราะฉะนั้นก็แสดงว่า พ่อใหญ่นั่นเข้าใจผิดโยมก็เลยย่านตาย โยมก็เลยย่านตายจริงๆแล้ว ร่างกายนี้ มันผุพังไปเฉยๆแต่วิญญาณนี้ยังมีอยู่ นะ ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นกับว่ายังมีอีหยังสิภาพไม่จะไปเกิด ขันบ่มี อาตมาก็เลยไปค้นหาดู อ่า ก่อนที่อาตมาจะไปค้นหาดูก็เลยสังเกตว่า ในโลกนี้ มีสิ่ง อยู่สี่สิ่งจำไว้นะโยม ในโลกนี้มีสิ่งสี่สิ่ง หนึ่งสิ่งที่สัมผัสได้ เราก็สามารถมองเห็นได้ นี่อันที่หนึ่ง สัมผัสได้เห็นได้คืออะไร เมื่อเจ้าลองตอบในใจเมื่อเจ้าลองเบิ่ง สัมผัสได้ เห็นได้ คืออย่างคือคนนั่งโคโมเคเม เห็นปะสัมผัสได้ปะ เห็นได้ปะคุ้ยสัมผัสได้ปะสัตว์เดรัจฉานสัมผัสได้ปะเห็นได้แต่สัมผัสได้ อันที่สอง เห็นได้ แต่ไม่สัมผัสสัมผัสไม่ได้คืออย่าง เห็นได้ แต่สัมผัสไม่ได้ คืออย่าง นี่คือโลกในโลกนะมันมีเห็นได้แต่สัมผัสไม่ได้คือ เงาของเจ้าของ เงาของเจ้าของเห็นได้วะเห็นสัมผัสได้วะบ่ นี่เห็นปะนี่ในโลกนี่มันมีเด้ อันที่สาม เห็นได้ เห็นไม่ได้ แต่สัมผัสได้ ตรงกันข้ามกับข้อที่สอง เห็นไม่ได้ แต่สัมผัสได้คืออะไร คือลม มุเจ้าเห็นลมปะ ว่าเห็นลมแต่มันสัมผัสได้ปะสัมผัสได้มันมาเย็นน้ำห้อง เห็นปะ อันที่สี่ สัมผัสไม่ได้และก็เห็นไม่ได้ ก็คือวิญญาณ นะ ก็คือวิญญาณเพราะฉะนั้นอาตมายืนยันว่า วิญญาณยังมีอยู่ คนตายนี้วิญญาณยังมีบ่ต้องสงสัย หลายคนสงสัยว่าตายแล้ววิญญาณไปไหนบ่ต้องสงสัยวิญญาณไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีโยมไม่ยอมทำบุญอ่ะโยมต้องไม่ยอมเพราะฉะนั้นนักปราชญ์ อ่า เอเธนโรเบิร์ต เล่าบอกว่าจังไหนวิญญาณนี่เป็นอมตะ แสดงว่าวิญญาณไม่ตายวะ โรเบิร์ตเนี่ยเล่าว่าวิญญาณนี่ไม่ตาย เป็นอมตะนี่คนที่หนึ่งเรายืนยันได้ กัจเจอาตมาสิบอกโยมสิบ่เสียอาตมาโยมสิบ่เสียอาตมาอาตมาเลยยกปืนถึงบอกโรเบิร์ตเป็นนักวิทยาศาสตร์ เราบอกว่าวิญญาณนี้เป็นอมตะถ้ามันเป็นอมตะก็แสดงว่าไม่ตาย นี่คนตายแล้วผู้เจ้าจะไปย่านตายเลย เพราะว่าวิญญาณนี้ผู้เจ้าว่าตายมันจะไปเกิดอีก อันที่สอง อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ เป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับโลก แกบอกว่า วิญญาณของมนุษย์
เอาเหรอ
ไม่เป็นธรรมชาติไม่ตาย ไม่ตาย มันจะล่องลอยไปตามอากาศตามความร้อนนี่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เขาบอกว่างั้นนะ คนที่สาม ท่านบอกว่า เขาทำงานวิจัยเรื่องวิญญาณ เกบีไลท์เกบีไลท์เขาบอกว่าวิญญาณนั้นเป็นพลังธรรมชาติชนิดหนึ่ง จึงไม่สูญหายไปไหนคงอยู่ในอากาศนี่แสดงว่า ฝรั่งเขาบอกว่าวิญญาณของคนไม่ตาย ยั่งยืน ไม่ตายนะ พระพุทธศาสนาที่นี่พระพุทธศาสนาบอกว่าไง พระพุทธศาสนาเขาบอกว่าไม่ได้บอกโดยตรง แต่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ตราบใดที่มนุษย์ยังมีกิเลสอยู่ ต้องได้เกิดอีก ต้องเกิดอีก ส่วนที่เกิดเป็นหยังกันแล้วแต่พระเจ้า นะแล้วแต่พระเจ้า อันนี้หลักคำสอนในทางศาสนา เพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่าอธิบายว่า ทางที่ไปของเรามีสองทาง นะทางที่ไปของเรามีสองทางทางที่หนึ่ง ก็คือ ทางสุคติ ตั้งแต่มนุษย์เป็นต้นไป ถ้าเราทำตามกุศลกรรมบถสิบประการ เราก็จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีก
มันขำมาไกล
กุศลสิบประการนะ นอกจากนั้น เราได้ให้ให้ทานรักษาศีล เราก็จะได้เกิดเป็นเทวดา ถ้าเรา ทำสมาธิ จนบรรลุ อภิญญา ก็จะได้เป็นพระพรหมอรูปพรหมไล่ไปตามลำดับ แสดงว่าวิญญาณในทางพระศาสนาท่านก็สอนเหมือนกัน แต่พระพุทธเจ้าทำไมไม่สอน ไม่เน้นที่พระองค์ไม่เน้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ลดผลทุกข์ พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนอยากให้พ้นทุกข์อย่างเดียว เนี่ยแสดงว่า ห้าหลักห้าอย่างที่อาตมากล่าวมานี้ ยืนยันได้ว่าวิญญาณของคนไม่ตาย เมื่อตายแล้ววิญญาณออกจากร่าง เราจึงจำเป็นอย่างยิ่งต้องทำบุญ ใช่ไหม เราจึงจำเป็นอย่างยิ่งวันนี้เราต้องมาทำบุญเพื่ออะไร อย่างน้อยที่สุด ก็เบิกทางให้กับตัวเอง นี่มาเบิกทางกับตัวเองจังค้นมาจากหนองคายอาตมาถามหมู่บ้านเมื่อก่อนเนี่ย ไกลปานนี้พระเจ้าคือมาย่าย ไปไงพระเจ้าคือมา ผู้คาเนี่ย ต้องมาสวด วัดใดได้ยินข่าวต้องมาสวด
ต้องแทน ให้เรา
ตลอดมือตลอดคืนให้ได้เก้าโบสถ์พะนะ
ให้เราให้เราให้เรามาก่อนฮะ ให้เรามาก่อน
ต้องให้สวดให้ได้เก้าโบสถ์จังสิตายพะนะ ก็พ่อก็เจ้าได้ยินปั๊บวัดไหนสวดโบสถ์ปั๊บก็เจ้าพลังมามาสวด เมิดมือเมิดคืนแล้วก็เจ้าตื่นย่ำซ้อ กินข้าวต้มกับเมีย นี่ก็เจ้าพกันลังมา ต่างต่างจังหวัดเมื่อก่อนนี่เกือบสองร้อยคน พากันมานี่มุ้เจ้าลองคิดเบิ่งได้ย่าย มุ้เจ้ายังกี่ข้านเด้อบัด บวชชี บวชชีพราหมณ์เป็นบุญทำยาก คนว่าอยากเฮ็ด ให้ท่าน เป็นการทำบุญง่ายแต่คนอยากเฮ็ด แต่บวชชีพราหมณ์ คนเฮ็ดยาก บ่มีคนใครอยากเฮ็ด นี่จำไว้เด้อต่อไปผู้เจ้าเฮ็ดเด้อต่อไป เพราะนั้นอานิสงส์ ในการทำบุญ อาตมาประเทศโดดอก อานิสงส์ ในการทำบุญ ที่อาตมา ดูในพระไตรปิฎกท่านกล่าว คนได้คนคนได้เกิดมาเป็นคนแล้ว มีทรัพย์สมบัติบ่มีโอกาสทำบุญมันสิเป็นคืออานันทาเศรษฐี อานันทาเศรษฐีเพิ่นว่าไว้ว่า มีทรัพย์อยู่แปดสิบโกฏ แปดสิบโกฏแสดงว่าเป็นเศรษฐี แต่เรามีลูกชายผู้หนึ่ง อานันทาเศรษฐีนี่ มีลูกชายผู้หนึ่งชื่อว่ามูลสิริ เมียเราก็ตายตลอดแล้ว แต่เราสอนลูกเล่าว่า ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่แปดสิบโกฏ ถ้าเอาไปใส่บาทหนึ่งต้องหาขึ้นมาบาทหนึ่งมาแทน ใช่ร้อยบาทใส่พันบาทก็ต้องหามาแทนร้อยบาทพันบาทนี่เราเราขี่ที่ปะนะ แต่ว่าเราบ่ทำบุญ นะเราแสดงว่าศาสตร์ก่อนเราสร้างอย่างบุญเราจึงเป็นเศรษฐีจึงเกิดว่าเป็นคน แสดงว่าเราประพฤติตามกุศลกรรมบถสิบประการ เสร็จแล้ว จูมาเมื่อหนึ่ง เล่าป่วยกับท่านหัน โดย เล่าก็คิดในขณะที่ป่วยวันนิดแรกอยู่เนี่ยเล่าก็คิดว่าทรัพย์สมบัติของเฮาแปดสิบโกด เฮาเสียจังได เฮาก็บ่ได้บอกลูกไว้ บอกเล่าไปฝังไว้หาหม่องเอาไปฝังไว้ทรัพย์สมบัติไว้ ไปฝังไว้หาหม่อง ไปหาหลุม เล่าก็ได้ป่วยป่วยไปป่วยมากเพราะท่านโดนเลยตาย พอตายเสร็จแล้ว บ่ได้บอกทรัพย์สมบัติลูกว่าไปฝังไว้ใส่ คือเขาได้ยินคนหลายคนนี่ คนเอาทองไปฝังไว้โดนๆก็เห็นเลยว่าคนสมัยก่อนบ่มี บ่มีธนาคารเด้ ก็เจ้าจะไปฝังเสียงไว้ นะ อันนี้อนันทเศรษฐีก็ไปฝังไว้พอเราตายปุ๊บ บ่ได้ จิตเล่ากับผูกได้ทรัพย์สมบัตินั้น เพราะ จิตปฏิพัทธ์ได้ทรัพย์สมบัตินั้นปรากฏว่าตายเราไปเกิดเป็นคนในท้องคนขอทาน เรียกว่าคนจันทานเกิดเป็นคนอยู่ แต่ว่าเป็นคนขอทาน ไปถือปฏิสนธิมีท้องผัวเมียคนขอทานพ่อเด็กน้อยคนนี้ไปเกิดในท้อง ปรากฏว่าคนผัวสองผัวมีนี่เคยไปขอทานขอบ่ได้ เคยบ่ได้พ่ออยู่พ่อกินกับบ่ได้ไปขอไสกับบ่ได้ แสดงว่ามีคนจันไล่ไปเกิดในท้อง พ่อไปอยู่ในหมู่บ้านนั่นหมู่บ้านนั่นก็เดือดร้อนคือกัน เดือดร้อนหมดหมู่บ้านเพราะว่าเคยขอทานได้กับบ่ได้ บ่ได้ก็เลยโจทย์จันหากัน ว่าคนคนจันไล่เขามาอยู่ในหมู่บ้านเฮาเนาะว่าซั่น แต่การเฮาขอทรัพย์สมบัติได้แต่เดี๋ยวนี้เฮาขอบ่ได้มันเป็นหยัง เลยโจทย์จันกัน พอโจทย์จันโจทย์ไปกันมากก็สิชี้ว่าผู้นั้นผู้นี้ก็บ่กล้า ญาติเขาเฮอเอาไปมากกับแบ่งกันเอาแบ่งครอบครัวกันออก ออกไปอยู่ไผอยู่มัน ปรากฏว่าสองคนนี่ที่อนันทาเศรษฐีไปอยู่ในท้อง เลยไปอยู่ตั้งหากเจ้าของ พ่อไปอยู่ตั้งหากเจ้าของไปขอหยังกับอะไรที่เก่า ไปขอหยังกันเลยต่อมาออกลูกลูกเลยขอดอนันทาเศรษฐีที่ออกมาเป็นเด็กน้อย พอออกมาเป็นเด็กน้อยเป็นคน เรียกว่าเป็นคนกาลกานี กาลกานีกันไหนตาก็อยู่คือเฮากับอยู่คือเฮาหูก็อยู่คือเฮากับอยู่จมูกก็อยู่คือเฮากับอยู่อยู่คนละทิศละทาง ผู้ผัวบอกว่าเอามันไปฆ่าทิ้ง ผู้เมีย ด้วยน้ำใจของผู้เป็นเป็นแม่ บ่ย่อมเพราะว่าแม่หักลูกคือแม่ออกเนี่ยนะผู้ผัวบอกว่าไปฆ่าทิ้งบ่ย่อม อืมบ่ย่อม แต่ว่าเมียบ่ย่อมบ่ย่อมไปฆ่าเอาไปว่าเลยเลี้ยงไงพอเลี้ยงไงไปแล้วก็เลย บอกเอากระเบื้องถือกระเบื้องอันนี้ไปเอาเจ้าไปหาขอทานกินเองเด้อ เจ้าใหญ่แล้ว เด็กน้อยคนนี้ก็เลยไปขอทานไปเรื่อยๆบ่ได้ใส่ไปขอ กินตามถังขยะไปเรื่อยๆปรากฏว่าไปฮอดบ้านเจ้าของ บ้านเจ้าของเคยเป็นอนันทเศรษฐีเลยเข้าไปบ้านเลยคิดพ่อเลยระลึกชาติได้เลยแลนเข้าไปในบ้านซุปอมาตย์ซุปลูกน้อง มูลเศรษฐี ดึงออกมาขาทั้งขาทั้งตี พอพระพุทธเจ้า เพิ่นเลยไปบิณฑบาตพ่อพอดี เพิ่นก็เลยบอก อ่ามูลเศรษฐี เด็กน้อยหมู่มือเด็กน้อยที่พวกเจ้าขาเดี๋ยวนี้ นั่นคือพ่อของเจ้าเด้อพะนะ จังไหนจังว่าพ่อของเจ้า หมดเวลาแล้ว เออเดี๋ยวใกล้หมดแล้วล่ะอ่าจังไหนจังว่า จังไหนจังว่า พอผู้ข่าวสันอนาถเศรษฐี อ๋อขอโทษมูลเศรษฐีเล่าเลยบอกว่า คันเจ้าบ่เสีย ให้เจ้าถามเด็กน้อยคนนั้น ว่าเด็กน้อยคนนั้นเคยฝังทรัพย์สมบัติไปใส่ ปรากฏว่าเด็กน้อยคนนั้นก็เลยบอกไปบอกที่ฝังทรัพย์สมบัติไปหาหลุม มูลสิริก็เลยเสียว่าเด็กน้อยคนนั้นเป็นพอเห็นบ่ นี่อาตมายกขึ้นมาหมายถึงว่าคนมีทรัพย์สมบัติ ขี่ตานี บ่ทำบุญทำทานคือเอาเด้ นี่เกิดไปแล้วบางคนก็เป็นหมาเด้ แต่ว่าอาตมาบ่มีเวลาบอกเขามาพบขางหอยเศร้าแล้ว <laughs> หอยเศร้าแล้วนั่นเพราะฉะนั้น คันคนมีบุญบัดเป็นยังไงคนมีบุญคนเกิดชาตินี้คนมีบุญ ทำบุญไหม ได้ไปเกิดเป็นเทวดา นี่จังเข้าถ้ำ เตรียมตัวไปเกิดเป็นเทวดาโลก ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างที่อาตมาเห็นกัน ที่อาตมาได้แปลในพระไตรปิฎกก็คือ ธรรมิกะอุบาสก ธรรมิกะอุบาสกนี่ เล่าเขาวัดฟังธรรม เป็นประจำ